สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ตามคำเรียกร้องนะคะของ FC พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนาะก็ตามหานะคะในส่วนของเลขดับนะคะ ดับ10ดอกแก้วนะคะ ของดอกชบาเนาะแอดก็ได้นำมาฝากกันในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีดับของLADDAด้วยนะคะ ส่วนแนวทางเลขเด่นแล้วก็เลขเด็ดก็มีมากมายเลยให้ได้รับชมกันในคลิปนี้เนาะก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นดับหน่วยบนดอกชบานะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข4มาเนาะ สลากออก811นะคะ หลักหน่วยก็คือเลข1ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ให้เลข7ด้วยกันนะคะ ของหน่วยบนดอกชบานะคะ ของป้าแมวเนาะ ต่อมาค่ะ ดับ10ดอกแก้ว แนวทางงวดที่แล้วนะคะ ให้เลข2ก็ถือว่าผ่านนะคะแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับ10ดอกแก้วให้ดับ8มานะคะ ต่อมาค่ะ ดับ10รักแรกพบนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข7ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ให้เลข1ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าแนวทางงวดนี้จะผ่านต่อไหมเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของป้าแมวด้วยค่ะ ต่อมาเลยค่ะ จะเป็นของLADDAนะคะ ก็อันนี้เป็นดับ2ตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ชุดที่2เนาะ ก็อันนี้ค่ะแนวทางงวดที่แล้วนะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะที่เจาะเลขของเขามาเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เจาะเลขดับก็จะมี 94 67 79 36 71 34 แล้วก็07ด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ไว้ใช้ลดต้นทุนได้ของแอตLADDAนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ดับ2ตัวบนตรงโต๊ดเหมือนกันแต่เป็นชุดแรกนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็ผ่านเหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะให้ 94 03 63 แล้วก็ 19 นะคะ ใครที่ติดตามของแอตLADDAอยู่ก็มาแคปเก็บไว้ลดต้นทุนกันได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะของLADDAด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในส่วนของเลขเด่นเลขเด็ดกันบ้างนะคะอันนี้ของ @บูรณ์ค่ะผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะก็เข้าแค่2ตัวนะคะเพราะว่าสลากออกเบิ้ลเนาะคะก็ไม่เป็นไรเนาะแนวทางงวดนี้ค่ะของบูนนะคะของ @บูรณ์ให้เลข8เลข0เลข9เลข6เลข2นะคะก็เอามาจับคู่ชุด3ตัวค่ะชุดเน้นจะได้962นะคะชุดรองก็จะมี906 620แล้วก็290นะคะเจาะ2ตัวก็มี62กับ96ด้วยกันนะคะใครที่ติดตามผลงานของ @บูรณ์อยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันได้นะคะก็ขอบคุณของ @บูรณ์ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของคนสัมผัสเลขนะคะแนวทางงวดนี้ค่ะเด่นบนให้เลข6นะคะเด่นล่างก็6เช่นเดียวกันเนาะก็ชุดฟันธงค่ะนะคะตัวเดียวโดดๆเลยคือ36นั่นเองนะคะก็ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะก็ขอบคุณค่ะนะคะของคนสัมผัสเลขด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของปอ พชรตาปีนะคะก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ10หน่วยบนก็จะมีเลข3เลข4เลข7แล้วก็เลข8ด้วยกันนะคะก็อันนี้ที่ใครชอบนะคะ10หน่วยบนก็หาตัวเติมได้นะคะต่อมาค่ะนะคะเป็นตัวเจาะของเขา3ตัวก็จะมี261นะคะ263แล้วก็286ด้วยกันนะคะก็ลองดูค่ะนะคะ63ก็ตรงกับของคนสัมผัสเลขเมื่อกี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของปอ พชรตาปีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของศาลาพักใจนะคะแนวทางเลขเด่นกันก่อนเลยนะคะจะมี2ชุดเนาะชุดแรกจะมีเลข0กับเลข2นะคะส่วนอีกชุดหนึ่งจะมีเลข8กับเลข9นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขตารางของเขานะคะก็จะมีเลข9เลข8เลข2เลข0แล้วก็เลข6ด้วยกันนะคะก็อันนี้ลองดูค่ะเอามาจับคู่ชุดดูนะคะว่าใครชอบเลขไหนก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของหวยเด็ด7ย่านน้ำนะคะอันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วเด่นบนของเขาเนาะให้เลข8กับเลข9มานะคะเลข8ก็ถือว่าได้มงไปครองนะคะส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเด่นบนของหวยเด็ด7ย่านน้ำก็ให้เลข6กับเลข7นะคะ ก็ลองดูค่ะใครชอบก็ตามนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของชุด3ตัวโต๊ดนะคะของหวยเด็ด7ย่านน้ำผลงาน2งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะชุด3ตัวแอดก็เลยหยิบมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันดูนะคะถ้าใครชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเนาะอันนี้แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะค่อนข้างยาวเกินไปยังไงรบกวน FC ก็ลองแคปเก็บไว้ดูได้นะคะหาเลขดับมาตัดกันเนาะก็ขอบคุณค่ะหวยเด็ด7ย่านน้ำด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของกรกาฬสินธุ์ชุด3ตัวนะคะก็แนวทางงวดนี้ให้เลข572นะคะ574แล้วก็507แล้วก็509ด้วยกันนะคะก็ใครที่ติดตามของกรกาฬสินธุ์อยู่ก็ลองมาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะส่วนแนวทาง2ตัวแอดก็ได้อัปโหลดลงไปแล้วสามารถรับชมได้ที่ช่องของเรานะคะก็ขอบคุณของกรกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลนะคะเป็นชุด3ตัวเหมือนกันเลยนะคะก็มีเลข764นะคะ342 754 357 429แล้วก็439ด้วยกันนะคะก็ลองดูค่ะนะคะใครที่ติดตามผลงานของบ้านไผ่เมืองพลอยู่ก็มาแคปเก็บไปได้นะคะส่วนข้อมูลชุด2ตัวแอดก็ได้ลงไว้แล้วที่ทางช่องของเราเนาะถ้าอยากรับชมก็คลิกที่มุมขวาบนได้เลยนะคะก็ขอบคุณค่ะของบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะแนวทางงวดนี้ค่ะเรามาตามกันต่อเลยสำหรับคนที่ติดตามของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะแนวทางเลขบนค่ะเลขเด่นให้เลข6กับเลข8นะคะเจาะเลข2ตัวก็จะมี06นะคะ26 36 56 08 28 38 58นะคะเจาะเลข3ตัวก็จะมี706นะคะกับ806ด้วยกันเนาะตัวเน้นของเขาก็จะคือที่ปากกาแดงวงกลมไว้นะคะก็อันนี้เป็นแนวทางเลขบนต่อมาค่ะแนวทางเลขล่างนะคะเลขเด่นก็มีเลข3กับเลข7ด้วยกันเนาะเจาะเลข2ตัวก็จะมี30 32 34 38 70 72 74แล้วก็78ด้วยกันนะคะตัวเน้นเลขล่างก็คือที่มีปากกาสีแดงวงกลมไว้เช่นเดียวกันเนาะยังไงก็ลองดูค่ะนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดยุนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเหมือนกันเนาะ ก็พลาดไปไม่เป็นไรนะคะ ก็ลองดูค่ะงวดนี้นะคะสำหรับคนที่ติดตามเนาะ ก็เลขเด่นให้เลข8นะคะ เลขรองให้เลข3 เจาะเลข2ตัวก็จะมี65 68 63 53 58 แล้วก็38ด้วยกันนะคะ ระวังเลขเบิ้ลคือ33นั่นเองเนาะ ส่วนตัวเน้นค่ะจะมี68 58 แล้วก็38นะคะ ส่วนเน้นสุดๆก็คือ38นั่นเองเนาะ ต่อมาชุด3ตัวค่ะจะมี653 658 538 แล้วก็638ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะใครชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้ได้เนาะ ช่วงนี้ก็มีวางขายกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณของแอดยุด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางข้อมูลชุดนี้ที่แอดได้นำมาฝากกันเนาะ ก็ยังหาสำนักไหนกันอยู่ก็ลองเม้นกันได้นะคะ ส่วนที่ FC ถามหากันมาแอดก็ทำการบ้านหาให้อยู่นะคะ ก็สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามกันดูจนจบเลยเนาะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ